ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาแล้วสาวน้อยร้อยล้านนะคะตามนัดก่อนหวยออกหนึ่งวัน
ฮัลโหล ใช่แล้ว
ซึ่งวัน
ฮัลโหล
วันก่อนเนาะวันที่อ่าต่องวดได้เลขชุดอะไรนะชุดอ่าเลขมีที่มา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชุดเลขมีที่มานี้ก็ฟันมาแค่สามตัวสองหางเองเนาะใช่ไหมคะ สามตัว
ใช่
สามตัวสองหางไหนเนาะสาวน้อยร้อยล้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ เอฟ ซี ทวนเลขเราก่อนทวนเลขเราก่อน นี่ไงสาวน้อยร้อยล้านนะคะชุดเลขมีที่มาสองหางนะคะแปดศูนย์สี่กับเก้าศูนย์สี่ ตัดเล่นศูนย์สี่ แปดสี่ เก้าสี่แล้วก็เก้าศูนย์แปดศูนย์อันนี้คือเพิ่งได้ชุดเดียวเองเนาะ
จ้ะ
ส่วนวันนี้มีเลขชุดอะไรมาฝากคะ
วันนี้เป็นเลขอ่าล็อกวงในจ้ะ
ล็อกวงใน
ชุด ใช่
งวดก่อนล็อกวงในที่ให้พี่มาสามหางใช่ไหมคะเลขอ่าสามตัว แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่
ใช่ใช่
พี่จำได้อยู่
ใช่งวดก่อน
แล้วมันเข้าหนึ่งสี่เนาะถ้าตัดท้ายเล่น
จ้ะ ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เราก็จะมาตามชุดนี้ส่วนชุดมังกรทองไม่มีเหรอคะวันนี้หรือว่าดึกๆอีก
มังกรมังกรยังไม่มาเลยอันเนี้ยไม่ค่อยแน่ใจว่าอาจจะมาแบบฟ้าแลบ หรืออาจจะไม่มาอะไรเงี้ยค่ะ
มังกร
ใช่
มังกรนี่เดายาก
มันชอบมาฟ้าแลบค่ะ ถ้าถ้ามังกรมาเดี๋ยวอาจจะให้พี่เบลลงหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวยังไม่แน่ใจอันนี้ยังไม่อยากรับปาก
เอา จะเป็นดึกๆอาจจะดึกๆนะคะหรือว่าถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลย
ใช่ ใช่
จ้า
เอาเอาไอ้เลขล็อกวงในมาฝากก่อน
จ้าได้ค่ะเริ่มต้นเลย
โอเคค่ะจะมี สามตัวมีสามชุดนะคะมีเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปด
ใช่เรียงกันเลยแล้วก็สองตัวนะคะมีเก้าสอง
เก้าสอง
ค่ะแล้วก็ มีแค่นี้แหละสามตัวก็ตัดเล่นนะคะตัดเล่นมันก็จะมี อะไรอะเก้าหนึ่งเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปด เนาะ
ถ้า
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อ่าถ้าจะตัดแต่ท้ายก็ได้นะเพราะว่างวดก่อนมันเข้าท้ายหนึ่งสี่พอดีเลย
ใช่ ก็แนะนำให้ให้ตัดนะคะ
จ้า ถ้าใครว่าเออประหยัดงบก็ซื้อเฉพาะท้ายเนาะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดมันอาจจะเข้าเหมือนงวดก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าเม็ดเดียว
ใช่ค่ะ แต่ที่เด่นเด่นเด่น
อะไรนะคะ
จ้ะ ที่เด่นเด่นนะคะที่ตัดตัดเนี่ยจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าหนึ่ง
อันนี้ที่ที่เน้นเน้นนะคะ
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดแสดงว่าเขามาเก้าเลยนะงวดนี้
ใช่คิดว่าน่าอาจจะ อาจจะมาเก้า
อืม เก้ามาแรงนะคะวิ่งเก้าไปเลย
ใช่หรือวิ่งเก้าเลยเนาะ
อืม
สามตัวก็มีแค่สามชุดก็ ใครอยากเล่นแค่สามตัวก็ตัดอ่าหกประตูกลับ เนาะ
จ้ะ
หรืออยากตัดเหมือนงวดที่แล้วเนาะเผื่อมัน ออกหนึ่งไอเหมือนงวดที่แล้วหนึ่งสี่
ใช่ค่ะ อ่างวดนี้ก็ตามให้แล้วนะคะสำหรับล็อกวงในของสาวน้อยร้อยล้านนะคะ ใบจริงมีไหมคะแบบนี้มีใบจริงใบจริงมีไหมคะ
จ้า มี มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้พี่เบลเนาะ
โอเคค่ะสรุปสรุปวันนี้นะคะมีล็อกวงในมาก่อนนะคะก็คือ เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งแปด ก็ตัดเล่นตามใจชอบนะคะ ส่วนสองตัวนี้เม็ดเดียวมาเก้าสองแต่ถ้าจะตัดเน้นพิเศษน้องตัดให้มี
ใช่ค่ะ
เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ
จ้ะ
อ่า อันวันนี้ยังไม่ได้ถามเลยว่าน้องสาวน้อยนี้จัดตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
งวดนี้เหรองวดนี้หนู ที่หนูชอบนะจะเป็น เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าแปด
อืมเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าแปดไอที่ว่าตัดให้เนี่ย่นะ
ใช แต่ ใช่แต่ก็แล้วแต่คนเนาะเผื่อใครชอบตัวอื่น หนึ่งหก หนึ่งแปด
จ้า โอเคตามนี้นะสำหรับตัวเลขของสาวน้อยร้อยล้านสรุปแล้วก็คือได้มาสองชุดนะคะส่วนเลขอ่าชุดมังกรทองก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะคะว่าจะได้มาหรือเปล่านะคะ
โอเคค่ะ ใช่แล้ว
จ้า
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ท้ายคลิปแล้วค่ะฝากถึง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่หน่อยจ้า
จ้ะก็เหมือนเดิมนะคะขอให้มันแตกสามตัวสองตัวเหมือนเดิมนะคะจะได้รวยๆกันยกช่องพี่เบลนะคะแล้วก็มาอุดหนุนเซรั่มกันแดดหนูนะคะเหมือนเดิมนะใช้ดีไม่พูดเยอะนะคะ
<laughs>
add ไลน์เดิม <laughs> แอดหนึ่งหกแปด ดับเบิลยู อาร์ บี บี เค
จ้าไม่พูดมาก
มีแอดด้วยค่ะ
ไม่พูดมากเจ็บคอนะคะ
ไม่พูดเยอะใช้ดี ค่ะ
เห็นหลักฐานก็เห็นอยู่นะคะว่าน้องสาวน้อยนี้หน้าใสสวยมากเลยใครอยากหน้าขาวใสไร้สิวแบบน้องสาวน้อยก็ต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์ ชื่อชื่อชื่อผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ
ใช่สั่งที่พี่เบลก็ได้
เอาชื่อชื่ออะไรนะ
อ่า เรียกเป็นเซรั่มวิตซีสาวน้อยก็ได้ค่ะ
อืมเซรั่มวิตซีสาวน้อยแล้วก็กันแดดใยไหมนะคะ
ใช่แล้ว
ใช้คู่กันเห็นผลดีนะคะ หน้ากระจ่างใสเนียนเลย
ใช่ค่ะเหมือนพี่เบลเนาะ
<laughs>
<laughs> สั่งที่พี่เบลก็ได้ใช่
จ้า ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะพี่เบล
จ้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อาจจะหน้าใสไร้สิวนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มนะคะบำรุงผิวนะคะ ตอนนี้คือทางช่องน้องเบลนี่ใส่ตัวนี้อยู่อีหลีค่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าใช้ดีมากๆนะคะ คือปกตินี่ทางหนาทางน้องเบลนี่เป็นคนผิวหมองคล้ำรูขุมขนกว้างนะคะ คือจุดด่างดำนี่จางลงอีหลีค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีกันแดดใยไหมนะคะ นี่ใส่อยู่ค่ะตอนนี้ รู้สึกว่าหนาเนี่ยหนาขาวดีค่ะ กันแดดตัวนี้นะคะ สนใจก็ทักมาได้เหมือนกันนะคะ รวมทั้ง น้ำมัน สิบสอง ชนิดนะคะ สิบสอง Oil Plus นะคะ นี่คือนำเสนอเลยค่ะ ตอนนี้คือนี่เป็นที่นิยมมากๆนะคะ ออเดอร์ล้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าได้ผลจริงนะคะ บางท่านทักมาหาน้องเบลว่า แม่มือชาแม่กินแล้วแม่ดีอีหลี แม่ตาก่อนที่ตอนกินน่ะจะได้ไปลอกตาวันนี้ลองสั่งไป จากที่จะได้ลอกตอนนี้คือไม่ต้องลอกตาแล้วนะคะ ก็คือต้องลองค่ะคุณผู้ชมต้องลองนะคะบำรุงร่างกายและสายตานะคะ ตัวนี้นะน้ำมัน สิบสอง Oil Plus นะคะ รวมทั้งแคลเซียมค่ะบำรุงกระดูกและฟันนะคะใครปวดแข้งปวดขาปวดเอวนะคะ คือบำรุงเลยค่ะตัวนี้นะคะ ช่วยได้นะคะ สนใจก็ทักแชท add ไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ